ป่วนเฮาก็ได้คือกัน เขาเอิ้นป่วนช่องเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็ปลอมเป็นผู้นั้นผู้นี้มาป่วนช่องเฮา ปลอมมาหลายคน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่า เอ ไอ เขาซอยจับซอยแนมอยู่ แต่กับอันบ่ถืกผู้ใดก็บ่นั่นดอก ของประเด็นก็ถูกแล้ว ขึ้นสองเที่ยก็ถูกขึ้น ขึ้นสองช่องก็ถูกขึ้นสามช่องก็ถูก ถูกเบิดทุกช่อง ประเด็นก็เลยไปปลดกุญแจออกเบิดเลย บางทีบ่ใส่กุญแจก็มาคือกันปลอมหน้ามาได้คือกันพี่น้อง บัดนี้ก็เลยเฮ็ด นั่นดอก อืม สวัสดีค่ะ อั่น โอ้ อั่น พระอาจารย์ กราบนมัสการเด้อขึ้นเลยจ้าพะนะ อันเจริญพรว่าซั่น กราบนมัสการเด้อหลวงพี่เอ้ย เพิ่นเป็นพระเด้อพี่น้องแต่แต่กี้บ่รู้จักว่าคุณนั่น ปลดปล่อยไปเป็นพระแหมพี่น้องเอ้ยข้อยบ่รู้จักอีหลี เพิ่นมาก็จำเพิ่นบ่ได้ เพิ่นมาก็จำเพิ่นบ่ได้จนไปถามยายโฉมว่าแม่นผู้ใดเพิ่นที่แรกข้อยนึกว่าแม่นเป็นนั่น คุณชายพู้นเดะคิดไปเป็นคุณชายพู้นเดะ วานคุณพายมาจาก บ่ได้แท้นบ่แม่นบัดพอเพิ่นว่าคุณปลดปล่อยจั่งค่อยโอ้ยซะพ้อ ช่วงหนึ่งไปโดนโดน อันหายไปอั่นตั้งแต่อั่นไปอั่นเบิ่งเพิ่นตอนเพิ่นเว้าว่าอั่นโอ๊ยผมไปอันนั้นแล้วอั่น เฮ็ดผิดอิหยังเพิ่นเว้านั่นน่ะตอนนั้นก็จำบ่ค่อยได้มันโดนหลายเนาะ โอ๊ยเพิ่นยังจำอั่น <laughs> ประเด็นได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อประเด็นความจำบ่ดีอีหลี <laughs> กราบนมัสการงามๆเด้อ โอ๊ยผู้ข้าจำบ่ได้อีหลีล่ะผู้ข้าจำบ่ได้ยอมรับเลยว่าจำบ่ได้ <laughs> ยังคิดไปเป็นผู้อื่นไปพู้นน่ะโอ๊ยเบิ่งแหน่ อั่นจำบ่ได้คักหลายก็ได้ ขนาดเพิ่นทวนความจำอยู่แท้ๆว่าสิ สิอั่นเมียบ้าน อันยังยังคิดบ่ออกเนาะ <laughs> บัดเขาเจ้าบอกแล้วจั่งค่อยโอ๊ยจั่งค่อยคิดออกเบิ่งดู บ่คิดว่าเลาสิไปบวชเนาะ จักสาเหตุหยังจั่งค่อยไปบวชเนาะ บวชอั่นสึกบ่ล่ะบวชนั่น อันขออนุญาตถามแหน่เด้อบวชสึกบ่น้อเนาะ มันสิบวชตลอดฮอดชีวิต อันพู้นน้อ <laughs> <laughs> อันสมัยอันสมัยตั้งแต่กี้อั่น อันเขาอั่น สมัยอกหักใหม่ๆตั้งแต่ก่อนนี่มีหมู่ชวนไปบวชเป็นแม่ชีอยู่ ว่าไปทำใจไปปฏิบัติธรรมบ่โอ้ยช่วงอักอกหักใหม่ๆบ่ชวนเข้าวัดแล้วว่าซั่นดอกจิตใจมันบ่นั่นดอกบ่ไปกล้าไปเฮ็ดดอกว่าซั่นดอกว่า รู้ตัวเจ้าของดีอยู่ว่าเจ้าของยังอั่นฟุ้งซ่านอยู่บ่เอาดอกว่าซั่นดอกว่า <laughs> เขาชวนไปห่มผ้าขาว <laughs> ไปปฏิบัติธรรมไปจั่งใดล่ะว่าซั่นดอก จิตใจเจ้าของยังบ่ดีงามอยู่บ่ได้ดอก ก็เลยบ่ไปนั่นเด้พี่น้องไปทำบุญธรรมดาก็เอา ตอนนั้นหนีจากผัวใหม่ๆขอบคุณหลายๆเด้อพระอาจารย์ขอบคุณหลายๆเด้อกราบนมัสการงามๆอันบ่มีอัน <laughs> คันบ่ออกจากนี่บ่มีทางอาสิได้ไปทำบุญทำทานอยู่วัดนะ <laughs> แต่ว่ายามไปบ้านไปอยู่เด้ อันไปบ้านนี่บ่บ่ละเลยการทำบุญดอกไปอั่นเฮ็ดอั่นสังฆทาน เฮ็ดขนมข้าวต้มแล้วก็ไปแจกทานนำห่อข้าวต้มหลายๆแล้วก็ซื้อกับน้ำชากาแฟไปไปแจกเขาเอิ้นโรงทานน่ะ ไปเดือนไปเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ เพราะว่าไปเดือนโดนๆค่อยได้ไปบ้านเทื่อหนึ่ง ไปจั่งซี้ก็ไปทำบุญเฮ็ดอั่นสังฆทานเฮ็ดอั่นเขาเอิ้นอิหยังแหน่ล่ะ เจ้าของก็บ่ค่อยได้เข้าวัดฟังธรรมจักเทื่อมีตั้งแต่ทำบุญธรรมดาซื่อ ถ้าไปฮอดอีแม่เลาบอกดอกก็เฮ็ดตามเลาบอก จั่งค่อยได้อั่นนั่น ไปเฮ็ดสังฆทานแหน่ไปเฮ็ด อันอันเขาเอิ้นอิหยังนะให้ให้คนตายน่ะ บังสุกุลเออบังสุกุลให้พ่อ จั่งซั้นซั้นเดะ โดนโดนจั่งค่อยไป <laughs> จอดฟังเด้อ